สวัสดีครับ เช้านี้ก็เดินทางไปประชุมที่กรุงเทพมหานครครับ ก็ ต้องขับรถยนต์ไปเองครับ เนื่องจากว่า ด้วยสถานการณ์โควิดแล้วก็ด้วยอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ คิดว่าการเดินทางที่ดีที่สุดก็คือ รถยนต์ส่วนตัว ก่อนหน้านี้ผมจองตั๋วไว้ล่วงหน้าผมทิ้งตั๋วทั้งหมดเลยครับ เพราะว่าจะเลือกทางที่ปลอดภัยในการเดินทางอาจจะเสียเวลาสักหน่อยนึงครับ ในการเดินทางอาจจะเหนื่อยสักหน่อยหนึ่งในการเพราะต้องขับรถยนต์ไปเองครับ แต่ณช่วงนี้ กับภารกิจที่ได้รับมอบหมายก็ ต้องเลือกเดินทางแบบนี้ครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผม อยากจะ เห็นอยากจะพบเจอตอนนี้คือเมื่อไหร่จะได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ คือใช้ชีวิตที่ไม่ต้องหวาดระแวงใช้ชีวิตที่ ไม่ต้องมีหน้ากากอนามัย ทุกเวลาใช้ชีวิตที่ ไม่ต้องมีพกแอลกอฮอล์ล้างมือไปตลอด นะครับ ใช้ชีวิตที่ เพราะว่ามีงานอะไรปุ๊บก็ สามารถจองตั๋วไม่ว่าจะเป็นตั๋วรถทัวร์หรือว่าตั๋ว เครื่องบินอย่างนี้ครับ แต่ภารกิจที่ได้รับมอบหมายก็สำคัญที่สุดครับก็ต้อง ว่ากันไปตามสถานการณ์หน้างานครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ นครศรีธรรมราชครับก็เพิ่งออกมาครับ คิดว่าใช้เวลาเดินทางวันนี้ก็ประมาณ 8 ชั่วโมงคือไม่ได้ขับเร็วอะไรทั้งสิ้นครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ ฝนตกด้วย นครศรีธรรมราชช่วงนี้ก็ เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วครับฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วครับ ถนนเส้นนี้คือถนนเส้นนครศรีธรรมราชจะมุ่งหน้าไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ข้างหน้าก็ ครับ ทักทายกันเช้านี้ครับในวันที่ฝนตกแล้วก็ภารกิจเดินทางไปประชุมที่ กรุงเทพมหานคร ไงเดี๋ยวขับรถก่อนนะครับ